วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม หกห้า ย้อนไปในอดีตวันที่มีการทำปฏิวัติรัฐประหารก็คือวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พี่น้องครับ วันนั้นทุกท่านก็ทราบดีอยู่แล้วว่ามีการออกมาเคลื่อนไหวชุมนุมประท้วง ของกลุ่มต่างๆ ทั้งในส่วนกรุงเทพและก็ต่างจังหวัด มีพี่น้องประชาชนแตกแยกเป็นสี มีการห้ำหั่นกัน วันนั้นถ้าหากว่าไม่มีการทำปฏิวัติรัฐประหารพี่น้องเราวันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ยังมีการต่อสู้ มียังมีการเคลื่อนไหว มีการปิดถนน ทำให้ประเทศชาติเสียหาย พี่น้องหลายๆส่วนต้องเดินทางเข้ากรุงเทพไปชุมนุมประท้วง แต่ว่ามีการทำปฏิวัติรัฐประหารนั้นทำให้พี่น้องหลายๆส่วนนั้นได้กลับมาบ้าน กลับมาอยู่กับลูกกับเมีย ซึ่งที่ผ่านมานั้น ต้องขอบคุณฝ่ายทหารนะครับ ทำไมต้องขอบคุณวันนี้เราเห็นแล้ว ตาสว่างแล้ว ถ้าหากว่าไม่มีการทำปฏิวัติรัฐประหารในวันนั้น วันนี้พี่น้องเราไม่รู้จะไง ทหารท่านก็บอกอยู่แล้วว่า จับมือกันได้ไหม สามัคคีกันไหม ยอมกันไหม เพื่อจะให้ประเทศของเรานั้นขับเคลื่อนและเดินต่อไปได้ แต่ว่าทุกฝ่ายทุกส่วนนั้นไม่ยอม มีอคติ มีเครื่องยึดเหนี่ยว มีธงอยู่ในใจกันอยู่แล้วทำให้ทหารนั้นต้องมีการปฏิวัติรัฐประหาร วันนี้พี่น้องหลายๆท่านก็คงจะทราบคงได้เห็นแล้วว่า ผลพวงจากการทำปฏิวัติรัฐประหารในครั้งนั้นทำให้ประเทศชาตินั้นสงบร่มเย็น ไม่มีการออกมาชุมนุม ไม่มีการออกมา ประท้วงนำมวลชนใหญ่ๆมาปะทะกันอีกต่อไป นั่นคือผลพวง ข้อดีของการทำปฏิวัติรัฐประหาร วันนี้ถ้าไม่มีเหตุการณ์ทำปฏิวัติรัฐประหารวันนี้ พวกเราอดีตคนเสื้อแดง คงต้องออกไปชุมนุม ออกไปประท้วง ออกไปปิดถนนในสถานที่ต่างๆ ก็ไม่รู้ชะตากรรมว่าวันนี้เรานั้นเนี่ยจะได้อยู่หรือไม่ อาจจะมีการ ติดคุก หรือว่าหลบหนี หรือว่าอาจจะเสียชีวิตไปแล้วก็ได้ วันนี้ต้องขอบคุณครับ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น วันนี้เราเพิ่งตาสว่างเห็นแล้วว่า ทหารทำปฏิวัตินั้นเพื่ออะไร ก็อยากเชิญชวนพี่น้องนะครับ ที่ยัง มองต่างมุมอยู่นะครับ ว่ามีต้องมีการเคลื่อนไหวนู่นนี่นั่น วันนี้เราต้องช่วยกันครับ ช่วยกันเพื่อประคับประคองเพื่อให้ประเทศชาติของเรานั้นเดินต่อไปได้ พวกเรา จึงได้ร่วมกันนะครับ เปิดหมู่บ้านเทิดไทยองค์ราชันขึ้น ทำให้เราเห็นพี่น้องคนเสื้อแดง พี่น้องคนเสื้อเหลือง พี่น้องหลากสี ได้กลับมาสู่อ้อมอก สู่ความมิตรภาพ สู่ความสัมพันธ์ในชุมชนอีกครั้งหนึ่ง เราเห็นกลุ่มคนเหล่านี้ได้มาจับมือกัน ได้มานั่งร่วมกันในเวทีของหมู่บ้านเทิดไทยองค์ราชัน อันนี้นะครับพี่น้องครับ ดังนั้นพวกเราเองทั้งภาคเหนือภาคอีสาน อีสานล้านนาเนี่ยก็จะมีการจับมือกันเพื่อจะเปิดหมู่บ้านเทิดไทยองค์ราชันนั้นให้ครบทั้งภาคเหนือและภาคอีสานเพื่อให้พี่น้องประชาชนนั้นกลับมาสงบสุขอีกครั้งหนึ่งกลับมาเป็นมิตรต่อกันที่ดีต่อกันไม่มีอคติต่อกันอีกแล้วนี่คือข้อดีนะครับของการเปิดหมู่บ้านเทิดไทยองค์ราชันวันนี้ในหลายส่วนก็ให้ความเห็นชอบในหลายส่วนนั้นก็มีความปิติยินดีว่าการเปิดหมู่บ้านเทิดไทยองค์ราชันนั้นมีผลดีมหาศาลอย่างมากมายทำให้พี่น้องประชาชนกลับมาคืนดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับถึงแม้ว่าจะมีอีกส่วนหนึ่งบอกว่าออกมาเคลื่อนไหวต่อต้าน องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับมีการหมิ่นเหม่มีการเรียกร้องต่างๆซึ่ง พระมหากษัตริย์ของเรานั้นตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาท่านได้ทำคุณงามประโยชน์ ทำคุณาประการต่างๆมากมายต่อประเทศชาติบ้านเมือง วันนี้มี เยาวชนส่วนหนึ่งนะครับออกมาเคลื่อนไหวซึ่งเราก็เห็นด้วยเพราะว่าประวัติศาสตร์ของชาติไทยนั้นเราเปรียบเทียบกับชาติอื่น ไม่ได้ ว่าประวัติศาสตร์ชาติไทยนั้น ทั้งพระมหากษัตริย์และประชาชนได้ร่วมกันปกป้องพื้นแผ่นดินนี้ไว้เพื่อลูกเพื่อหลานของเราสืบมา นี่คือ อานิสงส์นะครับนี่คือสิ่งที่ประจักษ์ที่ออกมาให้พวกเราเห็นฉะนั้นพวกเราต้องร่วมกันนะครับ ต้องปกป้องสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ให้อยู่ชั่วลูกผู้หลานตลอดไปขอบคุณมากครับ